วันนี้วันที่ 30 มกราคม 2565 นะ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ เทศบาลเมืองลพบุรี ตลาดเช้านะ ท่านเดินชม ซาบะไม่มีแล้วใช่ไหม
มีแต่ปลาทูได้ป่ะครับ อันแน่ว่า
อะไร เดี๋ยวมา ตอนนี้แม่ค้าหน้ามนนะมาขาย
ยายซื้อเห็ดไป20 บาท
ช่วงเช้าคนจะเยอะรถก็เยอะคนเยอะ มาเดินชมนะ ช่วงเช้าก็จะมีประมาณนี้ครับ แม่ค้าแม่ขายเยอะมาก
น้ำจะนานไหมจ๊ะ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วจ้า
ดูรถติดยาวเลยนะ ตั้งแต่ข้างวัง สวัสดีครับ
เดินถือฉายเลย
<laughs> ต้องค่อยๆเลาะมานะ สายนี้ก็จะตรงไปเป็น ข้างหน้าจะเป็นบ้าน เจ้าพระยาวิชาเยน
ปลาไม่จ้าชวนนาจ้า
ค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะเพราะว่า แออัดมากวันนี้ วันที่จะต้องจับจ่ายเพราะพรุ่งนี้เป็นวันไหว้ตรุษจีน เดินดูรอบๆไปไม่ได้แล้วนะ ต้องวกกลับมา เห็นตอนเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมง กว่าๆนะ แต่รถสายนี้โอ้โหติดยาวเลยยังไม่มีที่ว่าง สวยงาม เดินก็จะพอเลาะได้อยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรถ ก็จะไปได้เรื่อยๆ
โอ้ไม้13 บาท2 กรัม
ไปเรื่อยๆนะ พาชมไปเรื่อยๆ เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ท่านเห็นข้างๆอยู่ก็คือวัด เสาธงทอง วัดพระอารามหลวง ถ่ายให้ดูโทษครับ เสาธงทอง ได้เรื่อยๆอยู่
กล้วยตาก
โอ้นาอาณาจักรกล้วย
ไปแก่ยายไม่ตัดเลยยายไม่ตัด
เขาอยู่ราชบุรี
แล้วไม่หวานแล้วจะไม่เอาตังค์เลยกล้วยยายอ่ะอยากให้ตาย แต่ป้าคนผู้ดีไม่ได้
เอามาข้างใน วัดนะของเจ๊
เอาเจ๊5 อย่างเจ๊เอาแบบแพ็คไปสิแพ็คนึงเนี่ยป้าเอามาเนี่ยก็75 บาทนะเจ๊ก็เอาไปเลย มันมีอยู่2 แพ็ค
วัดพระอารามหลวง
เอาเป็นแพ็คไปเลยไม่ต้องเอากับเป็นแพ็คสับปะรดมีส้มลูกมีสาลี่มีด้วย ก็2 แพ็คเลยก็ไม่ต้อง
เดินออกไปนอกวัด พอเข้ามาก็เป็นทางตันนะ ไปไหนไม่ได้ดูกล้วยก็สวยมาก กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า รถเยอะต้องไปก่อน รอจังหวะข้ามถนนก่อนนะเพราะว่า ไปไม่ได้แล้ว บรรยากาศช่วงเช้า สายๆนะไม่เช้าเท่าไหร่ ประมาณนี้ ก็ กล้วยหอมยังหวี20เลย
กล้วยแม่หวี25 บาทใหญ่ๆอ่ะ
กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ผลไม้หลากหลาย น่าซื้อน่ากินครับ นี่คือหน้า ตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี สายนี้ก็สายเลียบ วัดเสาธงทอง ยาวไปจนถึงบ้านพระยาวิชาเยน
ใช่เย็นนู่น
ครับ <laughs> ขายดี ดูผัก ผลไม้เอามีทุกอย่าง กินนั่น น่าซื้อน่าขาย เขาก็ตัดเป็น ย่อยๆออกมานะเป็นถุง10 บาท 3 ถุง 20โอ้ถูกถูก
ใช่จ้ะ 3 ถุง20 3กลาง20เหมือนกันนะจ๊ะ
ฟรี ช่วยหน่อยนะ เนาะ